สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะหุ้นโดยย่อยข่าวหุ้น EP ที่ 52 ครับ อยู่กับผมพี่กระทิงครับผม
และน้องหมีค่ะ สวัสดีพี่กระทิงและคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้น้องหมีตื่นเต้นมากเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะเราจะมาคุยกันถึงหุ้นแห่งอนาคตที่เหมือนหลุดมาจากในหนังไซไฟเลยค่ะ
ใช่แล้วครับน้องหมี วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นที่กำลังเดิมพันครั้งใหญ่บนท้องฟ้าแห่งอนาคต นั่นก็คือ Archer Aviation หรือตัวย่อ ACHR ครับ
Archer Aviation บริษัทนี้เขาทำธุรกิจอะไร อยู่ในอุตสาหกรรมไหนคะ
Archer Aviation Inc. เป็นบริษัทเทคโนโลยีด้านการบินสัญชาติอเมริกันที่อยู่ในระดับแนวหน้าของอุตสาหกรรม Advanced Air Mobility หรือว่าการเดินทางทางอากาศขั้นสูงครับ ธุรกิจหลักของ Archer คือการออกแบบ พัฒนา และมีเป้าหมายที่จะดำเนินการผลิต และบริการเครื่องบินไฟฟ้าที่สามารถขึ้นลงในแนวดิ่ง หรือที่เรียกกันว่า eVTOL ครับ
eVTOL แท็กซี่บินได้นั่นเอง
ครับ ครับผม
ถูกต้องครับ บริษัทอยู่ในอุตสาหกรรมที่เพิ่มเกิดใหม่ ซึ่งเรียกว่า Urban Air Mobility หรือการเดินทางทางอากาศในเมือง ซึ่งมีวิสัยทัศน์ที่จะปฏิวัติการเดินทางในเขตเมืองด้วยการบริการแท็กซี่อากาศ หรือ Air Taxi ที่ปลอดภัย เงียบ ยั่งยืน และคุ้มค่าครับ
ฟังดูน่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วประวัติความเป็นมาของบริษัทล่ะคะ
Archer ก่อตั้งขึ้นในปี 2018 โดยคุณอดัมโกสตีน และเบรตแอดคอกด้วยภารกิจที่จะพัฒนาเทคโนโลยีการบินที่ยั่งยืน เพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรติดขัดในเมืองครับ บริษัทเปิดตัวสู่สาธารณะในปี 2021 ผ่านการควบรวมกิจการกับบริษัท SPAC ที่ชื่อว่า Atlas Crest Investment Corp ครับ
แล้วเส้นทางของบริษัทที่ผ่านมา มีเหตุการณ์สำคัญอะไรบ้างคะ
เส้นทางของ Archer เป็นไปด้วยเหตุการณ์สำคัญที่แสดงถึงความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเลยครับ ปี 2021 เปิดตัวเครื่องบินสาธิต Maker และเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์ก ปี 2022 เปิดตัวเครื่องบินรุ่นสำหรับการผลิต Midnight และเริ่มการก่อสร้างโรงงานผลิตขนาดใหญ่ในเมืองโควิงตัน รัฐจอร์เจีย ปี 2023 ได้รับการรับรอง Part 135 จากสำนักงานบริหารการบินแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา หรือ FAA ซึ่งอนุญาตให้สามารถเริ่มดำเนินการเชิงพาณิชย์ได้ในฐานะสายการบินได้ และประกาศความร่วมมือครั้งสำคัญกับกองทัพอากาศสหรัฐครับ และปี 2024 บรรลุข้อตกลงกับ Abu Dhabi Investment Office หรือ ADIO เพื่อเร่งการดำเนินการเชิงพาณิชย์ในสหรัฐอเมริกา และเริ่มการทดสอบการบินของเครื่องบิน Midnight ครับ
โอ้โห ก้าวหน้าเร็วมาก แล้วทีมผู้บริหารและผู้ก่อตั้งล่ะคะ ใครเป็นคนนำทัพอยู่บ้าง
ความสำเร็จในช่วงแรกของ Archer ขับเคลื่อนด้วยทีมผู้นำที่มีประสบการณ์หลากหลายทั้งในด้านเทคโนโลยี การบินและการเงินครับ คุณอดัมโกลสตีนเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือ CEO เขามีประวัติที่ได้รับการพิสูจน์แล้วในการสร้างและขยายบริษัทเทคโนโลยีที่ประสบความสำเร็จครับ คุณเบรตแอดค็อกเป็นผู้ร่วมก่อตั้งอีกคนหนึ่ง แม้จะก้าวลงจากตำแหน่งผู้ร่วมดำเนินงานแล้ว แต่ยังมีบทบาทสำคัญในฐานะที่ปรึกษาและผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ คุณโทมัส มูนยอส เป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการหรือ COO เขามีประสบการณ์โชกโชนในอุตสาหกรรมการบิน โดยเคยดำรงตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงที่ Spirit Aerosystem ครับ และคุณมาร์ค มิสเลอร์ เป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินหรือ CFO เขามีประสบการณ์ด้านการเงินในบริษัทเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมหลายแห่งครับ
แล้วในคณะกรรมการบริษัทล่ะคะ มีใครที่น่าสนใจบ้าง
ในคณะกรรมการบริษัทยังประกอบด้วยบุคคลสำคัญอย่างเช่น คุณออสการ์ มุนยอส อดีต CEO ของ United Airlines และคุณไมเคิล สเปลลาซี CEO ของ Atlas Crest Investment Corp ซึ่งช่วยเสริมความแข็งแกร่งด้านกลยุทธ์และความสัมพันธ์ในอุตสาหกรรมได้เป็นอย่างดีเลยครับ
ในช่วงนี้เราจะมาเจาะลึกผลิตภัณฑ์เรือธงและเป็นหัวใจสำคัญของกลยุทธ์ของ Archer นั่นก็คืออากาศยานรุ่น Midnight ครับ
มันคืออะไรล่ะคะพี่กระทิง
Midnight เป็นอากาศยานแบบ Piloted plus 4 Passenger คือมีนักบิน 1 คนและผู้โดยสาร 4 คน ถูกออกแบบมาเพื่อการเดินทางระยะสั้นในเมือง โดยมีเป้าหมายการบินที่ประมาณ 20-50 ไมล์ หรือประมาณ 32-80 กิโลเมตร และมีพิสัยการบินสูงสุด 100 ไมล์ หรือประมาณ 160 กิโลเมตรครับ
แล้วมีคุณสมบัติอะไรเด่นๆ ที่ทำให้ Midnight แตกต่างบ้างคะ
มีคุณสมบัติเด่นหลายอย่างเลยครับ 1 คือระบบขับเคลื่อนแบบกระจาย Distributed Propulsion มันใช้มอเตอร์ไฟฟ้าถึง 12 ตัว โดยแบ่งเป็น 6 ตัวสำหรับใบพัดที่สามารถปรับเอียงได้เพื่อการบินไปข้างหน้า และอีก 6 ตัวสำหรับใบพัดที่ใช้ในการยกตัวแนวดิ่งโดยเฉพาะ การออกแบบนี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัย จากการมีระบบสำรองหรือว่า redundancy และปรับปรุงประสิทธิภาพในแต่ละช่วงของการบิน 2 คือเสียงรบกวนต่ำ มันถูกออกแบบมาให้มีเสียงเบากว่าเฮลิคอปเตอร์ทั่วไปถึง 1,000 เท่าเลยนะน้องหมีทำให้สามารถขึ้นลงในเขตชุมชนได้ โดยไม่สร้างมลภาวะทางเสียงมากนัก ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ได้รับการยอมรับจากสาธารณชน 3 คือ การชาร์จไฟที่รวดเร็ว สามารถชาร์จไฟระหว่างเที่ยวบินได้ในเวลาเพียงประมาณ 10 นาที ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการเพิ่มจำนวนรอบการบิน และสร้างผลตอบแทนทางเศรษฐกิจสูงสุด และ 4 คือ การออกแบบเพื่อการผลิตจำนวนมาก การเลือกใช้วัสดุและส่วนประกอบที่หาได้ง่าย เช่น เซลล์แบตเตอรี่ทรงกระบอก และการออกแบบที่ไม่ซับซ้อนจนเกินไป มีเป้าหมายเพื่อให้สามารถผลิตอากาศยานได้หลายพันลำ ต่อปีในโรงงานที่กำลังก่อสร้างครับ
ฟังดูสุดยอดมากเลยค่ะ แต่การจะเอาเครื่องบินแบบนี้ขึ้นไปบินจริง ๆ ได้ มันต้องผ่านการรับรองที่ยากมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ นั่นคือเส้นทางการรับรองจาก FAA ซึ่งเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุด ความท้าทายที่สำคัญที่สุดที่ Archer และบริษัท eVTOL อื่น ๆ ต้องเผชิญคือกระบวนการขอใบรับรองประเภท หรือ Type Certification จาก FAA ซึ่งเป็นกระบวนการที่เข้มงวด และใช้เวลานาน เพื่อพิสูจน์ว่าอากาศยานมีความปลอดภัย เทียบเท่ากับเครื่องบินพาณิชย์ในปัจจุบันครับ
แล้วตอนนี้ Archer อยู่ในขั้นตอนไหนแล้วคะ
Archer กำลังดำเนินกระบวนการรับรองกับ FAA อย่างเต็มรูปแบบ และได้บรรลุเป้าหมายสำคัญหลายประการแล้วครับ อย่างแรกคือ บริษัทเป็นหนึ่งในสองบริษัทแรกในโลก ร่วมกับ Joby Aviation ที่บรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับพื้นฐานการรับรอง หรือ Certification Basis ซึ่งเป็นเหมือนแผนงานที่ชัดเจนสำหรับสิ่งที่ต้องพิสูจน์กับ FAA
แล้วตอนนี้อยู่ขั้นตอนไหนของกระบวนการคะ
ล่าสุด บริษัทได้เข้าสู่ขั้นตอนที่ 3 คือการปฏิบัติตามข้อกำหนด หรือ compliance จากทั้งหมด 5 ขั้นตอนของกระบวนการรับรอง ซึ่งหมายถึงบริษัทกำลังอยู่ในระหว่างการทดสอบ และยื่นเอกสารเพื่อพิสูจน์ว่าการออกแบบเป็นไปตามข้อกำหนดที่ตกลงกันไว้ครับ
แล้วเป้าหมายของเขาคือจะเริ่มให้บริการได้เมื่อไหร่คะ
เป้าหมายของ Archer คือ การได้รับการรับรองประเภท และเริ่มดำเนินการเชิงพาณิชย์ในปี 2025 ซึ่งเป็นไทม์ไลน์ที่ท้าทาย แต่ก็มีความเป็นไปได้ หากทุกอย่างเป็นไปตามแผนครับ
ทีนี้เราจะมาดูกันว่า Archer วางแผนที่จะสร้างรายได้จากเครื่องบิน Midnight ที่สุดล้ำนี้ได้อย่างไรครับ
ใช่เลยค่ะพี่กระทิง เขาจะแค่ผลิตเครื่องบินขายหรือว่าจะทำอย่างอื่นด้วยคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ Archer ไม่ได้วางแผนที่จะเป็นเพียงผู้ผลิตอากาศยาน แต่ตั้งเป้าที่จะเป็นผู้บริการเครือข่ายแท็กซี่อากาศแบบครบวงจร ซึ่งเป็นโมเดลธุรกิจที่ซับซ้อน แต่มีศักยภาพในการสร้างกำไรที่สูงกว่า โดยกลยุทธ์ของ Archer ตั้งอยู่บน 3 เสาหลักของรายได้ครับ
3 เสาหลัก มีอะไรบ้างคะ
เสาหลักที่ 1 คือ การบริการเครือข่าย UAM Archer UAM Network ครับ นี่คือธุรกิจหลักที่คาดว่าจะสร้างรายได้ส่วนใหญ่ในระยะยาว โดย Archer จะเป็นเจ้าของและผู้ดำเนินการฝูงบิน Midnight ให้บริการเที่ยวบินแบบ On Demand แก่ผู้บริโภคผ่านแอปพลิเคชัน คล้ายกับโมเดลของ Uber หรือ Lyft แต่เป็นการเดินทางทางอากาศครับ
แล้วเสาที่2ล่ะคะ
เสาที่ 2 คือการขายอากาศยานให้กับพันธมิตร Archer มีสัญญาซื้อขายล่วงหน้ามูลค่ามหาศาลกับ United Airlines ซึ่งมีแพลนจะซื้ออากาศยาน Midnight มูลค่าสูงถึง 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ พร้อมออปชั่นอีก 500 ล้านดอลลาร์ การขายให้กับสายการบินอื่น ๆ หรือผู้ประกอบการอื่น ๆ ก็เป็นแหล่งรายได้ที่เป็นไปได้เช่นกันครับ
ว้าว แค่สัญญากับยูไนเต็ดก็มหาศาลแล้ว แล้วเสาสุดท้ายคืออะไรคะ
เสาสุดท้ายคือการขายให้กับหน่วยงานภาครัฐและกองทัพครับ สัญญาที่เพิ่งลงนามกับกองทัพอากาศสหรัฐ ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง 142 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อส่งมอบอากาศยาน Midnight สูงสุด 6 ลำ เป็นการเปิดตลาดใหม่ที่สำคัญ และเป็นเครื่องยืนยันถึงความน่าเชื่อถือของเทคโนโลยี Archer ได้เป็นอย่างดีครับ
พอมีโมเดลธุรกิจแล้ว กลยุทธ์การเข้าสู่ตลาดของเขาเป็นยังไงคะ จะเริ่มที่ไหนก่อนคะ
Archer วางแผนที่จะเปิดตัวบริการในเมืองใหญ่ ที่มีปัญหาการจราจรติดขัดรุนแรง และมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งครับสำหรับตลาดเปิดตัวในสหรัฐอเมริกาคือนิวยอร์ก ลอสแอนเจลิส ไมอามี และชิคาโก โดยจะร่วมมือกับ United Airlines เพื่อให้บริการเชื่อมต่อระหว่างใจกลางเมืองกับสนามบินหลักครับ
แล้วการขยายไปต่างประเทศล่ะคะ
เขาก็สร้างความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ เพื่อเปิดตัวบริการในตลาดต่างประเทศที่มีศักยภาพสูงไว้แล้วเช่นกันครับ อย่างเช่น สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE มีข้อตกลงกับ ADO เพื่อเปิดตัวบริการในอาบูดาบีและดูไบภายในปี 2026 และอินเดียมีความร่วมมือกับ Interglobe Enterprise ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของสายการบิน Indigo เพื่อเปิดตัวบริการในเดลี มุมไบ และแบงคาลูรูครับ
แล้ว TAM ปัจจุบันของอุตสาหกรรมนี้เป็นยังไงคะ
ตลาดการเดินทางทางอากาศในเมืองหรือ UAM ในปัจจุบัน อุตสาหกรรม UAM และ eVTOL ยังอยู่ในระยะเริ่มต้น และเป็นช่วงก่อนการสร้างรายได้ครับ ดังนั้น TAM ปัจจุบันในความหมายของรายได้ที่เกิดขึ้นจริงจึงเป็นศูนย์อย่างไรก็ตาม การประเมิน TAM ในปัจจุบันจะพิจารณาจากมูลค่าของตลาดที่คาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้น ในอนาคตอันใกล้ และขนาดของตลาดที่บริการ eVTOL สามารถเข้ามาแทนที่ได้
แล้วนักวิเคราะห์เขาประเมินมูลค่าตลาดในอนาคตไว้เท่าไหร่คะ
นักวิเคราะห์และบริษัทวิจัยตลาดได้ประเมินขนาดของตลาดเป้าหมายหรือ TAM สำหรับอุตสาหกรรม UAM ว่ามีมูลค่ามหาศาล โดยคาดการณ์ว่าจะสูงถึง 1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี 2040 เลยครับ ตัวเลขนี้สะท้อนถึงศักยภาพของบริการแท็กซี่อากาศ ในการปฏิวัติการเดินทางในเขตเมืองและภูมิภาค
1 ล้านล้านดอลลาร์ ตลาดใหญ่มาก แล้วการขยายตัวของ TAM ล่ะคะจะมาจากไหน
ตลาด UAM มีแนวโน้มจะขยายตัวอย่างรวดเร็ว หลังจากการเปิดตัวบริการเชิงพาณิชย์ครั้งแรก ซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นประมาณปี 2025 ถึง 2026 ครับ การขยายตัวนี้จะขับเคลื่อนด้วยปัจจัยหลายอย่างเลย การขยายเครือข่ายบริการ ในระยะแรกบริการจะจำกัดอยู่ในเมืองใหญ่ไม่กี่แห่ง เช่น นิวยอร์ก ลอสแอนเจลิส และดูไบ เมื่อได้รับการยอมรับและมีโครงสร้างพื้นฐานอย่าง Vertiports เพิ่มขึ้น บริการก็จะขยายไปยังเมืองอื่นๆ ทั่วโลก การใช้งานที่หลากหลายขึ้น นอกจากบริการแท็กซี่อากาศแล้ว เทคโนโลยี eVTOL ยังสามารถนำไปใช้ในด้านอื่นๆ เช่น การขนส่งสินค้าระหว่างธุรกิจ B2B บริการทางการแพทย์ฉุกเฉิน การท่องเที่ยว และการใช้งานทางทหาร ซึ่งจะเปิดตลาดใหม่ๆ การลดต้นทุน และการยอมรับของผู้บริโภค เมื่อมีการผลิตอากาศยานในปริมาณมาก ต้นทุนต่อเที่ยวบินจะลดลง ทำให้ราคาสามารถแข่งขันกับการเดินทางภาคดินได้มากขึ้น ประกอบกับการที่ผู้คนเริ่มคุ้นเคยและยอมรับในความปลอดภัยและความสะดวกสบาย ก็จะยิ่งดึงดูดผู้ใช้บริการจำนวนมหาศาลครับ
แล้วส่วนแบ่งการตลาดของ Archer ล่ะคะ เขามีความสามารถในการชิงส่วนแบ่งจากคู่แข่งได้มากน้อยแค่ไหน
ในฐานะที่บริษัทยังไม่เริ่มดำเนินการเชิงพาณิชย์ ปัจจุบัน Archer ยังไม่มีส่วนแบ่งการตลาดครับ แต่วางตำแหน่งตัวเองได้แข็งแกร่งอย่างยิ่ง ที่จะชิงส่วนแบ่งการตลาดจำนวนมากเมื่อตลาดเปิดตัว ด้วยปัจจัยหลายอย่างเลย
1. ความได้เปรียบของผู้บุกเบิก หรือ First Mover Advantage Archer เป็นหนึ่งใน 2 บริษัทแรกของโลก ร่วมกับ Joby Aviation ที่มีความคืบหน้าในกระบวนการรับรองกับ FAA มากที่สุด การเริ่มให้บริการได้ก่อน จะเป็นข้อได้เปรียบมหาศาลในการสร้างแบรนด์ และยึดครองเส้นทางบินที่สำคัญสำคัญก่อนใคร 2. พันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ที่แข็งแกร่ง นี่คือคูเมืองที่สำคัญที่สุดของ Archer เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น United Airlines ที่มีข้อตกลงสั่งซื้อเครื่องบินมูลค่าสูงถึง 1.5 พันล้านดอลลาร์ Stellantis ที่ช่วยแก้ปัญหาด้านการผลิตจำนวนมาก และกองทัพอากาศสหรัฐ ที่เป็นเครื่องยืนยันความน่าเชื่อถือของเทคโนโลยี 3. การวางตำแหน่งสวนทาง หรือ Counter Positioning Archer กำลังสร้างตลาดใหม่ ที่ผู้เล่นดั้งเดิมอย่างผู้ผลิตเฮลิคอปเตอร์ ไม่สามารถเข้ามาแข่งขันได้ง่าย ๆ เนื่องจากเทคโนโลยี eVTOL มีความเงียบ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมีต้นทุนการดำเนินการที่ต่ำกว่ามาก
เรียกได้ว่ามีความพร้อมอย่างยิ่งที่จะชิงส่วนแบ่งตลาดส่วนใหญ่ในระยะแรกเลยนะคะ
ถูกต้องครับ แม้จะต้องเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงจากคู่แข่งอย่าง Joby Aviation แต่ด้วยระบบนิเวศของพันธมิตรที่ครอบคลุมทำให้ Archer มีความพร้อมมาก และจะสร้างผลกระทบจากเครือข่าย หรือ Network Economies ที่จะทำให้คู่แข่งรายใหม่ๆ เข้ามาแข่งขันได้ยากขึ้นในอนาคตครับ
พี่กระทิงคะ เราลองมาเจาะลึกภูมิทัศน์การแข่งขัน และวิเคราะห์คูเมืองทางเศรษฐกิจของ Archer ผ่านกรอบแนวคิด Seven Powers ของ Hamilton Helmer กันดูนะคะ เริ่มที่พลังแรกเลยค่ะ Corner Resource หรือทรัพยากรที่มีจำกัด พลังนี้แข็งแกร่งแค่ไหนคะ
พลังนี้ถือว่ามีความแข็งแกร่งระดับสูง และเป็นพลังที่ชัดเจนที่สุดของ Archer ในปัจจุบันเลยครับ บริษัทสามารถระดมทุน และสร้างพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ซึ่งเป็นทรัพยากรที่คู่แข่งรายใหม่ ยากที่จะเลียนแบบได้ ทั้งจาก Stellantis Boeing United Airlines และสัญญากับกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือ DoD รวมถึงพอร์ตสิทธิบัตรที่กำลังเติบโตของบริษัทด้วยครับ
แล้วพลังที่ 2 Process Power หรือพลังของกระบวนการล่ะคะ
พลังนี้มีความแข็งแกร่งระดับปานกลางครับ Archer มีความเชี่ยวชาญในกระบวนการรับรองจาก FAA ซึ่งเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและต้องใช้ความรู้เฉพาะทาง การเป็นหนึ่งในไม่กี่บริษัทที่บรรลุข้อตกลงพื้นฐานการรับรองหรือ G1 ถือว่าเป็นความได้เปรียบที่สำคัญ
พลังที่ 3 Switching Cost หรือต้นทุนในการเปลี่ยนยี่ห้อเป็นยังไงบ้างคะ
พลังนี้มีความแข็งแกร่งระดับต่ำในปัจจุบันแต่จะสูงในอนาคตนะครับ ในปัจจุบันลูกค้าคือพันธมิตรเนี่ยยังสามารถเปลี่ยนใจได้ แต่ในอนาคตเมื่อเครือข่ายถูกสร้างขึ้น และผู้ใช้ปลายทางคุ้นเคยกับระบบนิเวศของ Archer แล้ว ต้นทุนในการเปลี่ยนย้ายของผู้ใช้จะสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับ
พลังที่ 4 Scale Economies หรือการประหยัดจากขนาดล่ะคะ
พลังนี้มีความแข็งแกร่งระดับปานกลางครับ การประหยัดต่อขนาดจะเกิดขึ้นจากการผลิตจำนวนมากในโรงงานที่จอร์เจีย และการดำเนินงานเครือข่าย เช่น การบำรุงรักษา และการจัดการเที่ยวบินจะช่วยลดต้นทุนต่อเที่ยวบินเมื่อฝูงบินขยายตัวขึ้น พลังในข้อนี้ยังอยู่ในระดับปานกลาง เพราะโรงงานยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างครับ
พลังที่ 5 ค่ะ Network Economies หรือผลกระทบจากเครือข่ายเป็นยังไงคะ
พลังนี้มีความแข็งแกร่งระดับปานกลางถึงสูง แต่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ เมื่อมีอากาศยานและเส้นทางบินมากขึ้น เครือข่ายของ Archer จะมีคุณค่าต่อผู้ใช้มากขึ้น ซึ่งจะดึงดูดทั้งผู้โดยสาร และผู้พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอย่าง Vertiport ให้เพิ่มขึ้นตามไปด้วย เป็นเครือข่าย 2 ด้านที่ส่งเสริมกันและกันครับ
พลังที่ 6 Counter Positioning หรือการวางตำแหน่งสวนทางล่ะคะ
พลังนี้มีความแข็งแกร่งระดับสูงเลยครับ โมเดลบริษัท eVTOL ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า เงียบ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม วางตำแหน่งสวนทางกับเฮลิคอปเตอร์แบบดั้งเดิม ซึ่งมีเสียงดัง ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล และมีค่าบำรุงรักษาสูง ซึ่งผู้ผลิตเฮลิคอปเตอร์เดิม ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ง่ายนักครับ เพราะจะกระทบธุรกิจหลักของตัวเองด้วย
สุดท้ายแล้วค่ะ พลังที่ 7 Branding ค่ะ
พลังนี้มีความแข็งแกร่งระดับต่ำถึงปานกลางครับ ปัจจุบันแบรนด์ Archer กำลังเป็นที่รู้จักในฐานะผู้นำในอุตสาหกรรม eVTOL แต่ยังต้องสร้างความไว้วางใจและความน่าเชื่อถือในวงกว้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้บริโภคทั่วไป ซึ่งการมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งจะช่วยเร่งกระบวนการนี้ได้ครับ
แล้วคู่แข่งสำคัญของ Archer ล่ะคะ มีใครบ้าง
แม้จะมีคูเมืองที่กำลังก่อตัว แต่ Archer ก็เผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงจากบริษัท eVTOL อื่น ๆ ที่ได้รับการสนับสนุนอย่างดีเช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็น Joby Aviation หรือ Joby นะครับ ถือเป็นคู่แข่งที่ใกล้เคียงที่สุด มีความก้าวหน้าในกระบวนการรับรองจาก FAA ในระดับเดียวกัน และมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งอย่าง Toyota และ Delta Airlines ครับ Vertical Aerospace หรือว่า EVTL บริษัทจากสหราชอาณาจักรที่มีคำสั่งซื้อล่วงหน้าจำนวนมาก และ Lilium นะครับหรือว่า LILM บริษัทจากเยอรมนีที่ใช้เทคโนโลยี Ducted Fan ที่แตกต่างออกไป และมุ่งเน้นตลาดการเดินทางระหว่างเมืองครับ
แบบนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันเพื่อไปให้ถึงเส้นชัยเลยสินะคะ
ใช่แล้วครับ ใครที่สามารถได้รับการรับรองและเริ่มดำเนินการเชิงพาณิชย์ได้ก่อน จะมีความได้เปรียบของผู้บุกเบิกอย่างมหาศาลในการสร้างเครือข่ายและสร้างแบรนด์ให้เป็นที่ยอมรับเลยครับ
ในช่วงนี้เราจะมาดูเรื่องการเงินของ Archer กันบ้าง ซึ่งในฐานะบริษัทที่ยังอยู่ในขั้นตอนก่อนสร้างรายได้ หรือ pre-revenue ยังไม่มีรายได้จึงไม่สามารถคำนวณอัตราส่วนทางการเงินที่มีรายได้ในการคำนวณ เช่น price per sale การวิเคราะห์ทางการเงินจะเน้นไปที่สถานะเงินสด อัตราการใช้เงินสดหรือ burn rate และการประเมินมูลค่าเมื่อเทียบกับศักยภาพในอนาคตครับ
ได้เลยค่ะ แล้วสถานะเงินสดและสภาพคล่องล่าสุดณไตรมาส 1 ปี 2025 เป็นยังไงบ้างคะ
จากการเปิดเผยข้อมูลล่าสุดของ Archer นะครับ ณ วันที่ 31 มีนาคม 2025 Archer มีเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดในงบดุลเป็นจำนวน
1,030.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1.03 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งถือเป็นระดับเงินสดปลายไตรมาสที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของบริษัทเลยครับ สะท้อนถึงสถานะสภาพคล่องที่แข็งแกร่งอย่างยิ่ง
โห เงินสดเยอะมากแล้วอัตราการใช้เงินสดหรือ burn rate ล่ะคะ เขาใช้เงินไปเดือนละเท่าไหร่คะ
สำหรับไตรมาสที่ 1 ปี 2025 หรือ 3 เดือน Archer มีการใช้เงินสดสุทธิในกิจกรรมต่างๆ เป็นจำนวน 104.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อคำนวณเป็นอัตราการใช้เงินสดเฉลี่ยต่อเดือน จะอยู่ที่ประมาณ 34.9 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนครับ
แล้วด้วยเงินสดที่มีอยู่กับอัตราการใช้เงินขนาดนี้ บริษัทจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนหรือที่เรียกว่ารันเวย์คะ
ถ้าเราคำนวณรันเวย์จากการนำเงินสดคงเหลือทั้งหมด หารด้วยอัตราการใช้เงินสดเฉลี่ยต่อเดือน จะได้ประมาณ 29.5 เดือนครับ
เกือบ 30 เดือนหรือ 2 ปีครึ่งเลยนะคะ
ถูกต้องครับ การมีรันเวย์ที่ยาวนานขนาดนี้เป็นข้อได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญอย่างยิ่ง มันแสดงให้เห็นว่า Archer มีทรัพยากรทางการเงินที่แข็งแกร่งมากพอ ที่จะสนับสนุนบริษัทให้ผ่านพ้นช่วงการลงทุนที่หนักหน่วงที่สุด ทั้งการวิจัยและพัฒนา การสร้างโรงงาน และกระบวนการขอใบรับรองจาก FAA ได้อย่างสบายๆ สิ่งนี้ช่วยลดความเสี่ยงทางการเงิน และเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนและพันธมิตร ว่าบริษัทจะสามารถบรรลุเป้าหมาย ในการเริ่มให้บริการเชิงพาณิชย์ได้ตามแผนครับ
ได้เลยค่ะ แล้วเรื่องการประเมินมูลค่าและมุมมองของนักวิเคราะห์ล่ะคะ
การประเมินมูลค่าของ Archer เป็นการเดิมพันกับอนาคต ไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลประกอบการในปัจจุบันครับ ณ เดือนมิถุนายน 2025 Archer มีมูลค่าตลาดประมาณ 1-1.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งตัวเลขอาจผันผวนอย่างมาก
แล้วนักวิเคราะห์เขามองยังไงบ้างคะ
นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มีมุมมองเชิงบวกต่อ Archer ครับ โดยให้คำแนะนำซื้อหรือ Buy และซื้อทันทีคือ Strong Buy ราคาเป้าหมายเฉลี่ย 12 เดือนข้างหน้าของนักวิเคราะห์อยู่ที่ประมาณ 11.50 ถึง 12.00 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งบ่งชี้ถึง upside ที่มีนัยสำคัญจากราคาปัจจุบัน อย่างเช่น HC Wainwright ให้ราคาเป้าหมายที่ 18.00 ดอลลาร์ ขณะที่ Barclays ให้ราคาเป้าหมายดำดิ่งที่ 4.50 ดอลลาร์ครับ
แล้วเหตุผลหลักๆ ที่เขามองในแง่ดีคืออะไรคะ
เหตุผลหลักๆ ที่นักวิเคราะห์มองในแง่ดีก็คือ ตำแหน่งผู้นำของ Archer ในการแข่งขันเพื่อการรับรอง พันธมิตรที่แข็งแกร่ง และขนาดของตลาดเป้าหมายหรือ TAM ที่มีมูลค่ามหาศาล ซึ่งคาดว่าจะสูงถึง 1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี 2040 ครับ
แล้วความเสี่ยงในการลงทุนและปัจจัยท้าทายของ Archer ล่ะคะ ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดคืออะไรคะ
ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดคือความเสี่ยงด้านการรับรอง หรือการขอใบรับรองประเภทจาก FAA ครับ
หากไม่สามารถทำได้ตามไทม์ไลน์ที่คาดไว้อาจส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน และสถานะทางการเงินของบริษัทเลยนะครับ
แล้วความเสี่ยงด้านอื่นๆล่ะคะ
ก็จะมีความเสี่ยงด้านการผลิตครับ การเปลี่ยนจากการสร้างเครื่องต้นแบบไปสู่การผลิตจำนวนมาก เป็นความท้าทายทางวิศวกรรมและโลจิสติกที่ซับซ้อนมากเลยครับ
แล้วเรื่องเงินเงินทองทองล่ะคะ
นั่นก็คือความเสี่ยงด้านการเงินครับ บริษัทอาจต้องการเงินทุนเพิ่มเติมก่อน ที่จะสามารถสร้างกระแสเงินสดที่เป็นบวกได้ ซึ่งอาจนำไปสู่การออกหุ้นเพิ่มทุน และทำให้สัดส่วนการถือหุ้นของผู้ถือหุ้นเดิมลดลง หรือที่เรียกว่า dilution ครับ
แล้วถ้าทำออกมาได้แล้วจะมีคนใช้บริการไหมคะ
นั่นก็คือความเสี่ยงด้านการยอมรับของตลาดครับ ความสำเร็จในระยะยาวขึ้นอยู่กับการยอมรับของสาธารณชน ในด้านความปลอดภัย เสียงรบกวนและราคาของบริการแท็กซี่อากาศครับ
สุดท้ายก็หนีไม่พ้นเรื่องการแข่งขันสินะคะ
ถูกต้องครับ ความเสี่ยงด้านการแข่งขันก็สำคัญมากจากผู้เล่นรายอื่นในอุตสาหกรรม eVTOL ที่เราเคยคุยกันไปครับ
พี่กระทิงคะ หลังจากฟังมาทั้งหมด ช่วงนี้น้องหมีพร้อมสำหรับบทสรุปสุดท้ายแล้วค่ะ
ครับ ได้เลยครับน้องหมี ถ้าจะให้สรุปนะ การลงทุนใน Archer Aviation เนี่ยเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง แต่ก็มีโอกาสได้รับผลตอบแทนสูง หรือ High Risk High Reward ในตลาดแห่งอนาคตที่มีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงโลกเลยทีเดียว โดยตั้งอยู่บนสมมติฐานหลัก 3 ประการครับ
มีอะไรบ้างคะ
ประการแรกคือ ผู้นำในการแข่งขันเพื่อการรับรอง Archer เป็นหนึ่งในไม่กี่บริษัทที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุด ที่จะได้รับการรับรองจาก FAA และเริ่มดำเนินการเชิงพาณิชย์ได้ก่อนใคร ประการที่ 2 คือคูเมืองที่แข็งแกร่งจากการเป็นพันธมิตร บริษัทได้สร้างระบบนิเวศของพันธมิตรระดับโลก ทั้ง Stellantis United และกระทรวงกลาโหมสหรัฐ ซึ่งสร้างความได้เปรียบด้านเงินทุน การผลิต และการเข้าถึงตลาดที่คู่แข่งยากจะทัดเทียมครับ และประการสุดท้ายคือ ขนาดของโอกาสที่มหาศาล หากประสบความสำเร็จ Archer จะอยู่ในตำแหน่งที่จะคว้าส่วนแบ่งที่สำคัญในตลาด UAM ที่มีมูลค่าหลายล้านล้านดอลลาร์ครับ
แล้วสำหรับนักลงทุนที่สนใจควรจะติดตามตัวชี้วัดสำคัญอะไรบ้างคะ
สำหรับนักลงทุนที่สนใจ Archer ควรจะติดตามเหตุการณ์สำคัญต่อไปนี้อย่างใกล้ชิดเลยครับ ซึ่งจะเป็นตัวชี้วัดความคืบหน้าของบริษัท ความคืบหน้าในการรับรองจาก FAA การประกาศความสำเร็จในขั้นตอนต่างๆ ของกระบวนการรับรอง การทดสอบการบินของ Midnight ความสำเร็จในการทดสอบการบินเต็มรูปแบบ รวมถึงการเปลี่ยนจากการบินแนวดิ่ง ไปสู่การบินไปข้างหน้า การก่อสร้างโรงงาน ความคืบหน้าในการก่อสร้างและเริ่มการผลิตในโรงงานที่จอร์เจีย สถานะเงินสด ต้องคอยดูรายงานผลประกอบการรายไตรมาสเพื่อติดตามอัตราการใช้เงินสด และการระดมทุนเพิ่มเติม และการประกาศความร่วมมือใหม่ๆ ข้อตกลงกับสายการบิน รัฐบาล หรือเมืองอื่น ๆ เพิ่มเติมครับ
งั้นสรุปสุดท้ายเลยค่ะพี่กระทิง
โดยสรุปนะครับ Archer Aviation นำเสนอโอกาสการลงทุนที่น่าตื่นเต้นสำหรับนักลงทุนที่เชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของการเดินทางทางอากาศในเมือง และสามารถยอมรับความเสี่ยงที่สูงได้ ความสำเร็จของบริษัทผูกติดอยู่กับความสามารถในการฝ่าฟันอุปสรรคด้านกฎระเบียบ และทางเทคนิคที่สำคัญ ในอีก 12-24 เดือนข้างหน้า หากทำได้สำเร็จ Archer อาจทะยานขึ้นเป็นผู้นำที่ไม่มีใครเทียบได้บนท้องฟ้าแห่งอนาคตเลยครับ
วันนี้ขอบคุณพี่กระทิงมาก ๆ เลยค่ะ ได้ความรู้เรื่องหุ้น Archer ไปแบบเต็มอิ่ม เห็นภาพอนาคตเลย
ยินดีเสมอครับน้องหมี แล้วหวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะได้รับประโยชน์และมุมมองดีๆ ในการลงทุนไปเช่นกันนะครับสำหรับซีรีส์หุ้น ACHR ก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่กับหุ้นตัวต่อไปในรายการเจาะหุ้นโดยย่อยข่าวหุ้น
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
การลงทุนในหลักทรัพย์ ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน เนื้อหาในรายการเป็นเพียงการให้ข้อมูลเพื่อการศึกษา ไม่ใช่การให้คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใด